สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาอีกเอ่อหนึ่งมื้อนะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ พี่ๆสิได้ โชคได้หมานกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเสริฐนะคะเนาะ ของคุณกำแพงกะ เอ๊ะเป็นอย่างเพิ่นจะต้องจะต้องหลุดไปหลุดมา <laughs> ขึ้นแต้มลงแต้ม เอางี้นะคะพี่ๆครับพี่ๆมีอย่างเด็ดๆกับมา หลุดใส่กับอ่าสามตัวมาตัวของคนกำแพงที่ให้เลขติดไปเลยนะคะเนาะ เพิ่นก็สิที่แรกก็กอดคอว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะเป็นตัวเน้นของพ่อด้วยแต่ว่า เราก็บ่รู้นะคะว่าตัวใดมันสิออกตัวใดเพิ่นสิอยู่อิหยังประมาณเนี้ย คนกำแพงก็เอ่อคิดได้จั่งใดคนกำแพงก็ลงไปแบบนั้นนะคะสูตรมาจั่งใดก็ลงไปจั่งซั้นนะคะ เราก็บ่สามารถสิรู้ได้ว่าโอ้มันจะต้องออกแบบนี้แบบนี้นะอิหยังซี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเองนะคะ ถึงเวลาก็สิ ได้น้อยๆก็มาปังเลยก็ได้ค่ะ คันบ่ถึงเวลาเพิ่นก็ยังบ่มาค่ะ คนกำแพงอะบ่บ่ บ่กำหนดนะคะว่า เอ่อตัวเลขนี่สิต้องเป็น กี่ตัวกี่ตัวนะคะเนาะแต่ว่า เวลาเราดึงขึ้นมาจั่งซี้เราบ่อยากดึงเยอะนะคะพี่ๆเนาะอยากดึงน้อยๆอ่าสมมุติว่าเราเสียไปจักสามงวดเนี่ยถูกสักงวดหนึ่งก็กำไรค่ะ บ่พี่ๆบ่ต้องใจร้อนนะคะเนาะเบิ่งแล้วก็บ่ต้องใจร้อน อ่าคนกำแพงบอกแล้วว่าเลขติดอะ ของพ่อมาดีมากค่ะ จริงๆเอาของพ่อมาดึงใส่ของคนกำแพงก็เข้าดีอยู่เด้อ บ่ต้องไปเอาอิหยังอื่นไกลอะค่ะเอาของพ่อเสริฐนั่นแหละมาดึงใส่อะค่ะ บางทีเราจับเนี่ยมันบ่เข้านะคะ คนกำแพงก็เบิ่งอยู่นะคะว่าแต่เราเบิ่งแล้วเราก็บ่ได้สนใจที่สิเอามาเฮ็ดอิหยังหรอก เพราะว่าเราอะถ้าสมมติว่าเราเบิ่งแล้วเรา ไปเอาของคนอื่นหรือไปเลียนลอกเลียนแบบของคนอื่นมาจั่งซี้เรา บ่มีความมั่นใจอะค่ะเอาบ่ได้จั่งซั้นเอาบ่ได้เลยค่ะ แล้วก็ ผิดวิสัยของคนอ่าเคลียร์ตัวเลขแนวทางด้วย เขาเรียกว่าคนอ่าบ่มีความ มั่นใจในตัวเองนะคะเนาะที่เราสิต้องคอยไปเอาตัวเลขแต่ว่าตัวเลขอะเหมือนกันน่ะ อันอันนี้ใช่ค่ะเพราะว่าสูตรที่เคลียร์ออกมาบางคนเพิ่นก็ใส่สูตรคล้ายๆกัน แต่เราบ่สามารถสิไปรู้ได้เราก็มีสูตรของเรา แต่ว่าเราเบิ่งที่ว่าโอ้บางทีจังกันก็บ่มานะคะพี่ๆบ่แม่นว่าสิต้องมานะคะเนาะ เอาจั่งซี้ดีกว่านะคะเนาะของพ่อเสริฐอะตัววิ่งของพ่อค่ะ ถ้าบ่ตรงกับของคนกำแพงอะใส่กันได้เลยค่ะ <laughs> ใส่กันได้เลยนะคะเนาะ บ่ต้องไปเอาของคนอื่นนะคะ ของพ่อแล้วตัววิ่งตัวเด่นตัวรองเนี่ยมาดีมากค่ะ แล้วก็บวกกับของคนกำแพงกับเลขติดกับมาดีนะคะ ตั้งแต่คนกำแพงให้มาก็ยังบ่ทันได้หลุดเลยนะคะเนาะ บ่มาบนกับมาล่างค่ะ แต่ให้เพิ่นหลุดเพิ่นบ่หลุดนะคะ เพราะว่าคนกำแพงเคลียร์มาเป็นยี่สิบสามสิบงวด เพิ่นก็สิบ่หลุดเลย คันเพิ่นบ่มาบน หลุดบนลงล่างค่ะ ถ้าหลุดบนลงล่าง อ่า เหมือน อ่า หกเจ็ดสองนะคะ เพิ่นหลุดบนค่ะ แต่เพิ่นออกหกศูนย์ล่างนะคะเนาะ บนเพิ่นก็ออกอยู่ที่ศูนย์สี่ห้านะคะเนาะ กะพี่ๆก็ลองจับทางเบิ่งนะคะ ถ้าพี่ๆจับทางตัวเลขถูกชึบเนี่ย พี่ๆสิบ่เสียเงินแม้แต่ไฟเดียวเลยค่ะ ถึงสิหลายหางไปกับยี่สิบหาง หมายถึงว่าไปสิบกับสิบ ถูกหนึ่งไฟพี่ๆก็ยังมีกำไรเป็นหกเจ็ดร้อยอยู่ค่ะ เฮาบ่ต้องไปคิดมากนะคะ ค่าแรงเฮาทุกมื้อนี้มื้อละสามร้อยค่ะ แต่เฮาอะมา มาจับ อ่า ทาง มาจับทาง อ่า ตัวเลขแนวทางอะ ถ้าเฮาจับถูกปุ๊บ อ้าว สมมุติเฮาจับได้แปดคู่นะคะ แปดสองสิบหก ไปกลับสิบหก ก็แค่ร้อยหกสิบนะคะ เอากันตัวละสิบบาทก่อนนะคะเนาะ ร้อยหกสิบ พี่ๆก็ได้กำไรหลายแล้วค่ะ บ่ บ่ต้องไปซีเรียสค่ะ แห่งตอน โอ้ย คนเคลียร์แห่งอยากให้ถูกคือหยังนี่พี่ๆ อยากให้เข้าปังปังปัง <laughs> อยากให้ได้กันทุกคนนะคะเนาะ มา มาค่ะ มาหลายนาทีแล้วนะคะเนาะ เว้าหลายยายห่าง ของพ่อก่อนเลยนะคะเนาะ ของพ่อเสริฐก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะ กะทนฟังคนกำแพงโม่จักหน่อยนึง พอได้เวลานะคะเนาะ อ้าว นี่เลยค่ะของพ่อเสริฐนะคะเนาะ เด่นสามรองสองกันแปดลูดห้านะคะพี่ๆ ล่างศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้านะคะ แปดห้าแปดเจ็ดนะคะ สี่แปดสี่ห้า บน อันนั้นล่างเพิ่นเด้อนะ เพิ่นสิเขียนมาจั่งซี้ล่ะพ่อ ล่างขึ้นก่อน <laughs> บนนะคะ เจ็ดสามแปดสามเก้าสามนะคะ ศูนย์สามสองสาม สองแปดนะคะ สี่เก้าสามสามค่ะ เนี่ย เห็นบ่พ่อกับคนกระแพงนะ แต่แต่ที่คนกระแพงเคลียร์ตัวเลขเนี่ยบ่เคยเบิ่งของพ่อเลยนะคะ เรื่องจริงเลย ด้วยความสัตย์จริงเลย อ่า สามศูนย์ห้า ห้าสามสาม สามสองแปด เก้าสองแปดค่ะ นะคะ ของพ่อเสริฐก็มีแค่นี้นะคะเนาะ ของพ่อก็วงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เน้นมาแล้วนะคะ ตัวเด่นตัวดังอันใด โอ้พักหลังนี้ของพ่อแตกดีนะคะ แตกที่สี่หนึ่งเต็มๆเลยงานพ่อก็อ่า มาทับหลังนาลายเน้นให้เลยนะคะ อ้าว ของคนกำแพงบางนะคะที่นี่เนาะ วิ่งสามกับห้านะคะ สามกับห้าเป็นตัววิ่งของคนกำแพงนะคะ สามศูนย์ สามสาม สามหกค่ะ สองห้าแปด ห้าสามห้านะคะ พี่ๆเนาะ สามตัวบนค่ะ สามศูนย์สามค่ะ อ่า เก้าหกสาม เก้าเจ็ดสามนะคะ สองแปดห้า สองเจ็ดห้า และเก้าเจ็ดห้าค่ะ เลขติดมี เก้าแปดสามค่ะ เก้าแปดสามนะคะ พี่ๆเนาะ เลขติดของคนกำแพงนะคะเนาะ คนกำแพงบ่มีบนมีล่างนะคะ ล่างนี่เฮ็ดบ่เป็นนะคะ เฮ็ดเป็นแต่บนอย่างเดียว <laughs> อันนี้บอกเลยนะคะบ่มีบนมีล่างหรอก อย่างมื้อนี้ก็ อ่า เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เราสิได้โชคได้ชัยกันนะคะ ขอให้มันๆปังๆเฮงๆทุกทุกท่านนะคะเนาะ อ่า อย่างที่คนกำแพงบอกนั่นแหละค่ะ เอา เอาตัวที่เฮาอะ ให้สังเกต อ่า เฮาบ่แม่นว่าสิไปเล็งเฉพาะตัวที่พ่อลงหรือคนกำแพงลงนะคะ อ่า ถ้าพี่ๆมองว่าสามตัวมาตัวคนกำแพงมาดี กะไปเล็งใส่ อ่า เลข อ่า เด่นเลขรอง เลขรูดของพ่อ เอามาวิ่งใส่กันแค่นั้นกะฝันเงินแล้วค่ะ กะแนะนำให้นะคะ พี่ๆปังๆหมานๆทุกทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ รูปหัวใจให้แน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ